พาชมบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่กรุงเทพเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ลมหนาวพัดมาฮอดแล้วจ้า บ้านใดหนาวคือกันบ่ค่ะ ตอนนี้กรุงเทพลมเย็นโชยๆหนาวๆเลยจ้ะพี่น้อง ออกเดินทางตั้งแต่เที่ยงคืนจ้ะพี่น้อง มื้อคืนนี้มานอนอยู่บางใหญ่เนาะค่ะ มานอนอยู่ร้านพี่สาวนะคะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็อากาศดีดีลมหนาวพัดมาวอยๆแม่พี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ดซุปเห็ดปวกใส่ปลาทูเด้อจ้า มื้อนี้ก็ย่างพริกย่างบักเผ็ดย่างกระเทียมหัวหอมเนาะค่ะ นี่จ้าเห็ดปวกของเราหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สั่งซื้อมาจ้ามาอาจซ่องฟรีซไว้นะคะ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆอวบๆเลยจ้าพี่น้อง ย่างกับปลาทูหอมๆเนาะค่ะ กับบรรยากาศหนาวๆลมเย็นๆนะคะพี่น้องค่ะ อากาศดีดีตกมาปีนี้กรุงเทพคือลมโชยเย็นๆมาก่อนหมู่แท้เนาะพี่น้องค่ะ
ตก
บ้านเฮาจักสิหนาวหรือสิร้อนเนาะค่ะ ปีใหม่นี้อยากสัมผัสอากาศหนาวๆตอนเมื่อบ้านเด้เนาะพี่น้อง
บ่เว้า
หลายยายห่างกำลังมัวแต่ฟินกับบรรยากาศแม่ค่ะพี่น้อง มันชิลๆเย็นๆนะแม่ค่ะ นานๆดนๆเด้อเธอจึงสิได้สัมผัสอากาศจังซี่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะ โอ้ยมาถึงขั้นตอนการทำของเฮาเลยค่ะ มื้อนี้สิป่นเห็ดใส่ปลาทูเนาะจ้ะ บ่แม่นซุปตอนต้นคลิปฉันเว้าว่าซุปแม่หญิง เว้าผิดเว้าพลาดประการใดกะติติงคอมเมนต์บอกในเด้อค่ะย่างปลาทูย่างมะเผ็ดย่างอีหยังเครื่องตำของเฮาเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ย่าง
ก็เอามาลอกเปลือกลอกหยังออกค่ะ เอาขี้ดำๆมันออกนะคะ ตอนใดใหม่ตอนใดเกียมเนาะค่ะ เอามาตำตำโขกๆแบบนี้แหละค่ะ หั่นพริกหยวกหั่นเห็ดปวกลงไปนะคะ เพื่อที่มันสิได้ตำง่ายๆเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายจะหญิงโขกอย่างเดียวนะจ๊ะ โขกทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ เนื้อปลาทูนี่มันก็สิฟูๆได้หลายๆเด้อหญิงเด้อ แต่ว่าได้ปลาทูมื้อนี้มาจากตลาดนะคะ เนื้ออวบอึมแห้งจ้า โตบักอ้วนบักเอฟเลยหญิงเอ้ย มามากินแซ่บๆนำกัน ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปสักสองทัพพีก็แล้วแต่ปริมาณของการเฮ็ดของแต่ละคนเนาะค่ะ กะเกณฑ์เอาเด้อหญิงบ่มีสูตรและรสชาติที่ตายตัวเด้อ ไผมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะ ฉันทายบ่ทันหญิงตอนใส่ผงชูรสฉันลืมทาย ผงชูรสก็แล้วแต่มักนะคะ บางคนเพิ่นก็อิงจากความนัวจากเนื้อปลาทูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาทูแต่ละตัวนัวนัวเด้อหญิงเด้อ จักเพิ่นใส่มาหรือบ่ใส่นะคะ อันนี้ก็บ่ทราบ โขลกทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยชิมรสนะคะ บางหมู่บ้านนะคะ หรือว่าบางเฮือนนะคะ เพิ่นก็สิใส่มะนาวลงไปนำเนาะ แต่เฮือนซุมฉันบ่ได้ใส่เด้อจ้ะ ใส่แค่น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวจ้า ชิมทุกอย่างรสชาติโอเคแล้วก็ใส่ผักหอมโรยลงไปเลยค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟ หน้าตาสีสันน่ารับประทานบ่ กินกันหลายคนจ้า มื้อนี้ลูกสาวของย่านางนะคะ น้องเต้เพิ่นก็สิมาจากนครปฐมพู้นค่ะ มากินข้าวกับแม่เนาะค่ะ เพราะว่าย่านางเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ในร้านนะคะ ครอบครัวใหญ่จ้า ครอบครัวชายเหวงอยู่กันหลายคนจ้ะพี่น้องค่ะ เสาร์อาทิตย์มาก็ร่วมตุ่มร่วมโตกันนะคะ กินจุ่มกินซุ่มกันจ้า กินข้าวนำกันหลายๆคนจังแซ่บเนาะหญิง แล้วอีกอย่างแฮ่งมีแต่เมนูอาหารบ้านเฮานะคะ พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮา กินแจ่วกินป่นกับส้มผักนี้มันแม่นของเข้ากันอีหลีอีหลอค่ะ บวกกับหน่อไม้ต้มนะคะ เป็น ตาแซ่บตานัวอีหลีเด้อหญิงเด้อ พาข้าวมื้อนี้บอกเลยอ้วนก็ยอมนะคะพี่น้องค่ะ ชีวิตคนเฮาเนาะค่ะ อีหยังมันสิมีความสุขมากไปกว่าการได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็ได้กินแนวอยากแนวกินที่เฮามักที่เฮาถูกปากถูกคอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บหลายค่ะ มาเด้อมากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้อากาศก็ดีดีเว้าก็เว้าเถาะหญิง ลมโชยมาเย็นๆยามตอนเช้าหั้นนะค่ะ ให้คิดฮอดบรรยากาศหนาวๆบ้านเฮาเนาะค่ะ กินส้มผักกับป่นปลาทูใส่เห็ดปวกนะคะ แล้วก็มีตำบักหุ่ง มีบักเขือ มีบักแข้งแกล้มกัน โอ้ยหญิงเอ้ยเข้ากันหลาย มามาอยากให้พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ก็สิเป็นมื้อเช้าที่บ่หรูหราเนาะค่ะ มื้อนี้ที่เฮาถ่ายทำอยู่นี่ก็สิเป็นคลิปของเช้าวันเสาร์นะคะพี่น้องค่ะ ลูกเต้าของย่านางเพิ่นก็มาจากนครปฐมนะคะ น้องเต้มากินจุ่มกินซุ่มนำกันค่ะ แค่ได้กินข้าวคาบเดียวกับพ่อแม่ก็กินแซ่บกินนัวรู้สึกมีความสุขหลายๆแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ได้กินข้าวกับคนรู้ใจไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนก็แซ่บก็นัวก็อร่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ป่นปลาทูใส่เห็ดปวกมื้อนี้แซ่บแซ่บเด้อหญิงเด้อ รสชาติกินกับส้มผักแม่พี่น้อง มันเป็นอีหยังที่เข้ากันเนาะค่ะ อยากให้พี่ให้น้องที่เบิ่งคลิปนี้นะคะ ได้มากินมาแซ่บนำกันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเคร่งเครียดนะคะ เหนื่อยๆมาตกเสาร์อาทิตย์ได้มากินอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ก็ผ่อนคลายมีแฮงไปสู้ต่อจันทร์ฮอดศุกร์แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอตัวไปกินข้าวกับครอบครัวแซ่บๆก่อนค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ที่ติดตามเบิ่งแยงกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกัน มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะ